けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับไซตามะประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ในไอดีของน้อง หล่อสุดในเซิร์ฟนะครับ ตัวบัคเซิร์ฟ 421 ครับผมน้องเอกนะครับ421 ตัวบัคยังไงนะหรืออันดับ 1ครับผม ผ่านด่านอันดับ1ครับผม ตัวละครสุดแกร่งอันดับ1ครับผมกิลอันดับ1ครับผม นี่เลย มาดูตัวละครกันนะครับ ก็จะเป็นอาชูร่าคาบูโตะนะครับ พลัง9,700,000นะ5ดาว 5 ดาวม่วงเลยทีเดียวเชียวนะฮะเลือดที่10 ล้านเลยนะครับ โจมตี600,000นะครับ ไปดูครับความสามารถอันนี้เป็นกรอบแดงบวก1นะครับ เลเวล105 skill อยู่ที่ limit 19 เลเวล skill อยู่ที่97นะครับปลดขีดก็คือ5ดาวนะครับ แล้วก็เสริมแผ่นโจมตีไป3จุดนะครับ แล้วก็ปลุกตื่นเป็น5ดาวม่วงครับ ประวัติปลดหมดนะครับ ทักษะครับ หัวใจเลเวล7 2อัน คมดาบเลเวล7 1อัน แล้วก็ คมดาบเลเวล7 1อัน เลเวล6 1อัน แล้วก็หัวใจเลเวล6นะครับ ไปดูที่การ์ดครับ การ์ดก็จะเป็นเขาอาชูล่า4ดาวเลยนะฮะ โอ้โห4ดาวเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ตาระดับมังกรยังตันนะครับผม อุปกรณ์ครับเป็นเซตลำลองนะครับ HP เปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นนะครับ เซตลำลองก็จะทำให้หลังเคลื่อนไหวฟื้นฟูค่า HP 10% นั่นเองครับ เหมาะกับด้วงสุดๆเลยครับ ต่อไปเป็นการ์ด buff ครับ การ์ด buff โบนัส HP 2 แถวนะครับ แล้วก็ HP อีก2แถว แล้วก็พลังโจมตีนะครับ ส่วนการ์ด buff ต่อสู้นะครับ อัตราต้านทาน 2 แถว พลังโจมตีแล้วก็ HP 2 แถวนะครับ การ์ดมังกรครับ เพิ่มทนทานโล่คุ้มกันลดจำนวน 60% เปลี่ยนเป็นค่า HP นะครับ อันนี้เป็นการ์ดแบบเพิ่มเลือดนะครับ สุดยอดไปเลย อัตรา damage 1แถว เพิ่ม damage โบนัส 1 แถวนะครับ แล้ว HP อีก2แถว โอ้โห สวยจัดๆครับ สวยจัดๆต่อมาครับ จักรพรรดิเด็กครับ 5 ดาว 5 ดาวม่วงเช่นกันครับ พลังอยู่ที่7ล้าน7เลยทีเดียวเชียวนะฮะ พลังโจมตีอยู่ที่1ล้าน1แสน HP อยู่ที่3ล้าน8แสนครับผม อัตรา critical 82% เลยนะ มาดูครับ ทะลวงอยู่ที่เลเวล99 ครับ เป็นกรอบแดง นะครับผม เฮ้ย กรอบแดงกรอบแดงถูกแล้ว <laughs> ตกใจ <coughs> skill นะฮะ limit ที่ 18 นะครับ เลเวล skill 100 นะครับ ปลดขีดก็จะเป็น 5 ดาวนะครับ ปลุกตื่นก็จะเป็น 5 ดาวม่วงนะครับ ประวัติปลดหมดครับ ทักษะครับ แทงทะลุเลเวล6 2 อัน หัวใจเลเวล6 1 อัน หัวใจเลเวล6 1 อัน เลเวล5 1 อัน แล้วก็แทงทะลุเลเวล6ครับโอ้เน้นแทงทะลุนะครับตัวนี้ การ์ดครับ นี่ครับสุนัขชิบะครับ หุ่นยนต์อัศวินสุนัข4ดาวนะครับ ตาระดับ S อันนี้ 5 ดาวนะครับ ยังไม่เต็มนะครับ อุปกรณ์ครับอ๋อเป็นเซตนักรบเลยนะ เพิ่มพลังโจมตีนะ ของตัวเอง 10% นะครับสำหรับเซตนี้ เป็นโจมตีอัตราที่เข้า 1 อันนะครับ แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์4ดาวหมดนะครับ ก็ลองลงมาเนาะ ต่อมาเป็นการ์ด buff ฮีโร่ก็4ดาวหมดเช่นกันนะครับ การ์ด buff ฮีโร่โบนัสต่อสู้2แถว พลังป้องกัน พลังโจมตี HP ครับ ต่อมาครับเป็นสายเทคนิคนะครับ อัตรา critical 2แถว พลัง HP ป้องกันแล้วก็ HP ครับ แล้วก็การ์ดระดับ S อันนี้เพิ่ม critical ใส่เป้าหมายหลักนะครับ เพิ่มกระหน่ำ 60%นะครับ อันนี้เป็นการ์ดที่ยอดนิยมนะครับผม เพิ่ม damage โบนัสลด โดอัตราลด damage พลังโจมตีแล้วก็อัตรา damage นะครับผม โอเค ต่อมาครับโบลอสครับ 5 ดาว 4 ดาวม่วงนะครับพลัง7ล้าน 4นะครับ
俺のパワーを封印する役目を
พลังโจมตีที่ 1 ล้านเลยนะครับ HP อยู่ที่ 4 ล้านเลยทีเดียวเชียวนะฮะ พัฒนาครับ ก็จะเป็นหัวหน้าทีมนะครับเลเวล100 ครับ กรอบแดงนะครับ skill ครับ limit ที่ 20 เลเวล skill อยู่ที่ 105 นะครับ ปลดขีดก็ 5 ดาวนะครับ ปลุกตื่น 4 ดาวม่วงนะครับ อันนี้ตาไม่พอนะ skill ปีศาจไม่พอนะครับ ประวัติก็ปลดหมดนะครับ ยกเว้น บริจาคชิ้นส่วนนะครับ ทักษะครับ ก็จะเป็นแทงทะลุเลเวล5คมดาบเลเวล4หัวใจเลเวล6หัวใจเลเวล6หัวใจเลเวล6แล้วก็แทงทะลุเลเวล6นะครับผม การ์ดครับ 4 ดาวอีกแล้วฮะต่างหูโบลอสเอาเรื่องฮะ ตาระดับมังกรก็จะเป็น 5 ดาวนะครับ แล้วก็นี่ครับอุปกรณ์โอ้โหสวยจัดๆฮะ เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับ แล้วก็มีสีแดงชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นอัตรา critical นะฮะ4ดาวหมดครับ อันนี้ 2 ดาวม่วงด้วยนะ การ์ด buff ครับ4ดาวหมดเช่นกัน เป็นโบนัสต่อสู้ 2 แถวอ๋อ3แถวเลยครับ โบนัส speed 1แถว แล้วก็พลังป้องกันครับ ต่อมาเป็นการ์ดสายพลังนะฮะ อัตรา critical 2แถว อัตราต้านทานพลังโจมตีลดป้องกันครับ ต่อไปเป็นการ์ด ขั้นมังกรก็คือเพิ่มกระหน่ำ 60%ใส่เป้าหมายหลัก เหมือนจักรพรรดิเด็กนะฮะ เพิ่ม damage โบนัส 2 แถวนะครับ พลังโจมตีแล้วก็ลด damage โบนัสนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับกระบองเหล็กครับ
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟกันมานะครับผม พลังอยู่ที่5ล้าน6แสนครับ พลังโจมตี 1 ล้านครับ HP 3 3ล้าน2แสนนะครับ อัตรา critical 36หรอครับ ไม่ค่อยเน้น cri นะ โอเค มาดูทะลวงครับ ก็เป็นหัวหน้าทีมเช่นกันนะครับเลเวล101 นะครับ เป็นกรอบแดงนะครับ skill อยู่ที่ limit 20 level skill 105 นะครับ ปลดขีด 5 ดาวนะครับ อันนี้เจ๋งกว่าของพี่อีก เพราะของพี่แค่ 4 ดาวนะครับ ปลุกตื่นก็ ค่อยๆไล่ up กันไปครับ อันนี้ 3 ดาวม่วงอยู่ ประวัติปลดหมดครับ ยกเว้นบริจาคชิ้นส่วน ทักษะครับ คมดาบเลเวล5 1 อัน เลเวล6 1 อัน แล้วก็หัวใจเลเวล6แล้วก็โอลมานครับ โอลมานไว้ต้าน damage ulti นะครับ เลเวล6 2 อัน แล้วก็แทงทะลุเลเวล4 1 อันนั่นเองครับ ต่อมาเป็นการ์ดครับ การ์ดก็จะเป็นชุดนักเรียนนะครับ อันนี้เอาแค่ 3 ดาวพอนะครับ แล้วก็เป็นตาระดับ S 5 ดาว อุปกรณ์เป็น เซตนักบวชนะครับ เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ 4 ชิ้น 4 ดาวหมดนะครับผม เดี๋ยวบอกให้ เซตนักบวชก็คือเพิ่มความเร็วตัวเอง 10%นะครับ แล้วก็ การ์ด buff เป็นโบนัสต่อสู้2แถว พลังโจมตี HP แล้วก็พลังป้องกันนะครับ4ดาวหมดเช่นกันนะครับ การ์ด buff อาวุธก็ HP โจมตีโจมตี HP HP นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปล่อยเผาไหม้ <laughs> น่าจะเอามาจากทัตสึมากิหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อัตรา damage 1แถวลดป้องกัน1แถว พลังป้องกัน1แถว แล้วก็ HP นั่นเองครับ อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการรีวิวตัวละคร นี่ไปดูกัน เขตศึกดวลไร้สิ้นสุดฮะ เป็นแชมป์ครับผม นี่เลย ผล อันนี้มันยังไม่เปลี่ยนชื่อใช่ไหม โอเค เจอ God Athena นะ เฮ้ย God Athena นี่คุ้นๆ น่าจะเคยเจอใน Real Time อยู่นะ โอเค เราไปดูรอบชิงชนะเลิศกันครับ ไป โอเค เปิดมาครับจังหวะนี้ ก็จะเป็นโซนิกนะครับ โซนิกฝั่ง God Athena เปิดมาก่อนนะ โอเค มาครับ เฮ้ย น้องเขาไม่มีโซนิกนะ ก็ใช้หน้ากากหวานนะ เอ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ฝั่งสีเงามา แล้วลมป่าทัตสึมากิครับ รับแรงกระแทกเลยครับ โอ้อาวุธ 3 ดาวด้วย ปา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 มาจังหวะนี้ โอเค ยังยืนได้อยู่ครับ กิกิโบลรับแรงกระแทกแล้วระบำข้างพินาศสวนคืนกลับมาครับจังหวะนี้ บืบบืบบืบมาจังหวะนี้6,200,000 damage ฮะ แล้วก็นี่ครับบทเพลงบันดาลใจครับอ๋อ buff ความเร็ว meta เก่าครับผมตบหน้าดวงไปหนึ่งทีแล้วชิบะไล่ตี โอ้โห โอ้โห จะไปหวัน น่านฟ้าจะไปหวันเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็อตอาเทน่าไม่มีโบลอสนั่นเองฮะ ไม่มีโบลอสคอย ไม่มีกิกี้คอยรับแรงกระแทกครับสุนาชิบะเอาลบไปครับ บึ้มไปจังหวะนี้เท่าไหร่ 17 ล้านเนาะโอ้โห แรงจัดๆ แล้วโอ้โหอัศวินขับเคลื่อนทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ โดนการ์ด buff ระเบิดของไอ้นี่แน่นอน ระเบิด critical ฮะ ระเบิดตัวแตกไปแล้วระบำความพินาศสวนคืนกลับไปครับทีจีโบลอสยังรับแรงกระแทกได้อยู่ แล้วลมป่าทัศมกีพระเอกของงานนี่ครับปาดมาจังหวะนี้ โอ้โห ไปหวันทุกตัว เหลือแค่ด้วงตัวเดียวครับกระบองเหล็กลงไปนอนก่อนนะ เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห แล้วสะท้อนคืนกลับมา กระบองเหล็กก็ไปหวันเหมือนกันระเบิดถล่มดวงดาวล้านจักรวาล ชีวิตของด้วงต้องสูญสลายไปในการยิงครั้งนี้ โอ้โห แรงจัดๆครับ แล้วด้วงเขาลุกขึ้นมาครับ แล้วโดนด้วงต่อยธรรมดาตายครับ โอ้โห พระเจ้า ยิงโคตรแรงนะจังหวะนี้ลงไปนอนแล้วลุกขึ้นมาใหม่แล้วปั่นมาจังหวะนี้โอเคแปลว่าเขาลุกขึ้นมา2ทีนะฮะชิบะไล่ตี1ที2ที ลงไปนอนทีที่3แล้วลุกขึ้นมาครั้งที่3ฮะ แล้วปู่บอมจิ้มธรรมดาชิบะไล่ตี1ที2ทีจบแล้วดิเพราะว่าลุกขึ้นมาครั้งที่4แล้วหมดรอบของการลุกขึ้นมาแล้วครับปั่นมาจังหวะนี้ดวงก็ยังยืนได้อยู่แล้วลมป่าทันสมกีครับใส่ดวงเต็มๆว่าปาดมาจังหวะนี้ปั่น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 ไปรถกิกี้โบลอระเบิดแล้วปั่นต่อครับ แล้วระบำข้างพินาศครับ ส่วนกระบองเหล็กของฝั่งน้องเอกนะเรียกว่าน้องเอกแล้วกันยังไม่ลุกขึ้นมาเลยนะชนะไปแล้วครับ โอ้โห แล้วพลังต่างกันลิบลับเลยครับ40 ล้านเจอ22 ล้าน สุดยอดจริงๆครับพลเอก ไม่เอาอ่านชื่อนี้ดีกว่า <laughs> น้องสุดหล่อในเซิร์ฟนะครับโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับกดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ